สวัสดีค่ะนักเรียน ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 11 แล้วนะคะ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 มีนาคม 2564 นะคะ เรามาเริ่มใบงานแรกวิชาภาษาไทยก่อนเลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำต่อไปนี้นะคะ อักษรนำให้นักเรียนเขียนลงในสมุดที่ครูแจกให้ในวันนั้นนะคะ เขียนในเล่มเดิมนะคะ จากคำว่าคุณประหลัดจนถึงคำว่านำสมัยนะคะ พอเขียนเสร็จให้นักเรียนอ่านนะคะ แล้วอัดคลิปส่งมาให้ครูนะคะ ข้อที่ 2 ให้นักเรียนเขียนคำอ่านในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วนำมาเขียนด้านขวามือนะคะ ของนักเรียนต่อไป แผ่นที่ 2 ให้นักเรียนดูภาพ แล้วตอบคำถามนะคะ ใต้ภาพ โดยที่ครูกำหนดคำที่อยู่ด้านบนให้อยู่แล้วนะคะ ข้อที่ 2 ให้นักเรียนจับคู่กัน ให้สัมพันธ์กันอย่างเช่น ที่ครูยกตัวอย่างมาให้คือคำว่าข้าวหลามนะคะ พอเสร็จแล้วให้นักเรียนนำมาเขียนทางด้านขวามือของนักเรียนเป็นคำนะคะ รวมเป็นคำต่อไปวิชาคณิตศาสตร์ ให้นักเรียนดูภาพแล้วกากบาททับรูปภาพสามเหลี่ยม พร้อม กับระบายสีนะคะ อธิบายมาว่ารูปสามเหลี่ยมมันมีลักษณะอย่างไรนะคะ ต่อไปแผ่นต่อไปรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมสี่ด้านสี่มุม นักเรียนดูนะ อันไหนเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีสี่ด้านสี่มุม นะคะ ให้นักเรียนกากบาทมา แล้วก็ให้นักเรียนดูรูปว่าข้อไหนที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้าง ให้นักเรียนตอบมาด้านล่างนะคะ แล้วลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมเป็นอย่างไร ใบงานต่อไปก็ยังเป็นรูปทรงเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนดูระบายสีตามที่กำหนดให้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมระบายสีแดง รูปสามเหลี่ยมระบายสีเขียวนะ ให้นักเรียนลองระบายดูนะคะ ต่อไปวงกลมและวงรีนะคะ วงกลมก็จะเหมือนกับเหรียญบาทนะคะนักเรียน วงรีเหมือนกับไข่อ่ะ ต่อไปวิชาวิทยาศาสตร์ ป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าดูดนะคะ มี 7 ข้อวิธีป้องกัน ให้นักเรียนบอกวิธีป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าดูดมา แล้วภาพที่ 2 เป็นภาพ ให้นักเรียนระบายสีนะคะ ต่อไปวิชาสังคม วิชาสังคมที่ครูกำหนดให้เป็นแผนที่ประเทศไทย วันนี้จะให้นักเรียนเขียน 14 จังหวัด ที่นักเรียนเห็นตัวอย่างข้างบนคือภาคใต้นะคะ ให้นักเรียนเขียนแล้วก็เขียนลงมาให้ได้ 14 จังหวัด เสร็จแล้วระบายสี ในแผนที่ประเทศไทยให้สวยงามนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ ให้นักเรียน นำ ให้นักเรียนนำคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ หลักการใช้ภาษาที่ถูกต้องใช้อย่างไร สำเนียงภาษาถูกอักขระไหม รอริงรอเรือพูดจาต้องชัดเจน ไม่ตะโกนไม่พูดจาคำหยาบครูมีตัวอย่างให้อยู่แล้วด้านบนนะคะ ให้นักเรียนนำมาเติมใน ช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ วิชาการงาน อาชีพ 10 คะแนนเหมือนเดิม ให้นักเรียนกากบาทคำที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะคะ นักเรียนอ่านข้อ 1 ถึงข้อ 10 เลือกคำที่ถูกต้องแล้วกากบาท ข้อที่ถูกต้อง นะคะ10 ข้อ 10 คะแนนนะคะนักเรียน สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ